ค่ะสำหรับรางวัลในวันนี้แต่ละคนได้รับรางวัลอะไรยังไงบ้างคะอ่ะพี่โอมก่อนเลย
ถามเตดูเตรู้ดี
เนาะ
พี่โอมได้รับรางวัลอะไรครับปีนี้
ครับ
อ่านก่อน
เป็น
ด้วย
Artist Award ครับผม ศิลปินที่เป็นที่รู้จักในประเทศญี่ปุ่นครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้รับรางวัล
ครับก็ดีใจมากๆครับ ขอบคุณทาง Japan Expo นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ GMMTV ที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสทำงานนะครับผมก็ ตื่นเต้นดีใจมากแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นครับ
อ่ะ
ใช่ก็ของเตนิว
พี่เตนิวได้รางวัลเดียวกันครับ เป็น
นักแสดงที่สร้างชื่อเสียง
ในประเทศญี่ปุ่นครับ
ว้าวฮอตเวอร์
ใช่ก็เป็นรางวัลที่แบบอาจจะเป็นเรื่องของซีรีส์นะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ได้เล่นซีรีส์ที่มีการแบบ adapt มาจากมังงะของทางญี่ปุ่นครับผมแล้วก็เราได้ใส่ culture ความเป็นไทยหลายอย่างไปก็รู้สึกว่าแล้วก็ ก็มีแฟนๆชาวญี่ปุ่นตอบรับดีด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นการเขาเรียกว่าแชร์ culture ที่น่ารักกันอย่างหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
ครับผม
ก็รายละเอียดต่อไปสามารถติดได้เลยครับ
ครับผม
ครับก็เค้กได้รับรางวัล Producer Award นะครับซึ่งปีนี้ GMMTV ได้ทั้งหมด 5 รางวัล ทุกรางวัลก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กันระหว่างไทยและก็ญี่ปุ่นนะครับ จริงๆ GMMTV ยังมีแผนที่จะ ตามแผนการของเราเนี่ยก็ยังจะมีการทำงานร่วมกับทางญี่ปุ่นต่อไป ทั้งการ ไปทำกิจกรรมที่นั่นจริงๆน้องๆทั้งหมดที่ต้องเดินทางไปญี่ปุ่นกันแทบจะทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีงานที่เกี่ยวกับการ adaptation กับญี่ปุ่นที่ยังมีอยู่อย่างเรื่อยๆครับตามแผนงานก็มีมาอีก 2 เรื่องนะครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตามและก็ดีใจที่ศิลปะบันเทิงถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่ง เครื่องมือหนึ่งสะพานที่ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองชาติแน่นแฟ้นขึ้นครับ
อ่ะฝั่งจิมมี่
ครับจิมกับซีก็รางวัลเดียวกันครับเป็น Relationship Award ครับเป็น รางวัลสร้างความสัมพันธ์ให้กับ ไทยญี่ปุ่นแล้วกันครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้รางวัลนี้กับผมครับ
ก็ดีใจครับที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็อยากจะขอบคุณทางคณะกรรมการด้วย ซึ่ง ผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอีกที่หนึ่งที่เอาจริงๆมันมีอะไรที่นู่นเยอะ แล้วก็คือเราชอบที่นั่นด้วยชอบวัฒนธรรมของเขาด้วยแล้วก็อยากจะ เขาเรียกอะไรสานสัมพันธ์กันต่อไปยาวๆยังไงก็ฝากด้วยครับ
ของลุคจะเป็น Media and Influencer Award นะครับรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ Japan Expo Award ด้วย ขอบคุณมากครับ GMMTV ที่ได้สร้างโอกาสให้ผมเล่นซีรีส์หรือว่าได้รับประสบการณ์ ด้วยแล้วก็คอนเทนต์ที่ผม พยายามทำทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ของตัวเองหรือว่าในห้องบอยก็แล้วแต่ครับฝากด้วยนะครับของ คอนเทนต์ที่สร้างไว้ตลอดเวลาที่แบบว่าเชื่อมต่อวัฒนธรรมระหว่างญี่ปุ่นกับไทย ครับผมขอบคุณมากๆครับ
อ่ะแต่ละคนค่ะมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างคะอ่ะพี่โอมก่อน
ครับผมก็มีที่บอกไปครับผมเร็วนี้ครับ
ครับก็ของเตนิวกำลังจะมีเร็วนี้มีคอนเสิร์ตทีเบก้านะครับก็วันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับเป็นการรวมตัวของ 6 ท่านนะครับเตนิวออฟกันคริสสิงนะครับผมก็ตอนนี้บัตรหมดแล้วเหลือ สามารถถ้าใครอยากดูนะครับก็ซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้นะครับผมเตรียมตัวเลยนะครับวันที่ 22 มีนานะครับเป็นธีมงานวัดครับผมก็เป็นการ culture แบบจะสนุกแบบ culture ไทยๆอะไรเงี้ยใครที่ จอยได้ทั้ง inter fan แล้วก็ชาวไทยครับ
พี่เตเล่นให้ผมทีได้ป่ะวันเกิดผมพอดี
จริงเหรอ
22มีนา
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคขอเป็นแบบของขวัญวันเกิดได้ไหม
โอเคจำได้เดี๋ยววันเกิดโอมด้วยสำหรับวันเกิดโอม
เป็นวันเกิดโอมด้วย
ใช่
ได้ครับจะมีการร้องเพลง Happy Birthday ให้โอม
เขาเรียกว่าอะไรมหรสพ
ร่วมไปเลยใช่ไหม
ครับผมได้
เรียบร้อยเลย
ฝากเลยครับฝากเลย
พี่นิวมี Club Friday
อ๋อเดี๋ยวจะมี Club Friday ครับผมแล้วใกล้ๆนี้ครับผมก็ on ในวันวาเลนไทน์ครับวันที่ 14 นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ Club Friday ครับ
อ่ะจิมมี่ซีครับ
ครับผมเร็วสุดน่าจะเป็นเรื่องมาโฮมครับซีรีส์แฟนที่แฟนๆส่วนใหญ่แนะนำครับตอนนี้ก็ถ่ายจบเรียบร้อยปิดกล้องเรียบร้อยแล้วก็ใกล้ on air เรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยว ฝากเรื่องทำงานต่อไปนะครับ
ก็จะมีเรื่องในไทยรับอย่างที่เฮียจิมพูดแล้วก็มี fan meet ครับ
ของผมจะเป็นซีรีส์GMMTV ด้วย น้องสาวหายนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ บอกฝากช่องนี้ของบอย
นะครับนี่ก็ทำหมด โอเคพอแล้วโอเคครับ
ありがとうございます
はいありがとうございます
ありがとうございます
ถ่ายรูปทุกคนถ่าย